มาเก็บผักขาจ้า มา มาพี่น้อง บ่ได้เอาแนวมาหนีบ โอ้ย ดึงเอา สิบ่ปักมือเฮาติ จะเอาไปแกงหน่อไม้ เก็บผักขาบ้าน ยา เก็บผักขาแป๊บหนึ่งลูก นี่มาเก็บผักขาบ้านยายนะคะ อยู่ฟาร์มปลูกบ่อัน ปลูกบ่ติดค่ะ ปลวกมันหลาย ก็เลยปลูกบ่ติดจักเทื่อ เอาไปบ่ได้ปลวกก็ขึ้น อันนี้ต้นนี้มากกว่าสามสิบปีแล้วนะคะ ต้นบัก <laughs> อัน ต้นอันนี้ ถ้าติดอยู่ไสนี่บ่มีตาย ไปสักหน่อย เอาไปกินกับตำมะฮุ่ง เพื่อได้ใส่แกงหน่อไม้ เอ้ย ปักมือกับพอง เอาอีกสักนิดนึง สักยอด อืม พุ่น เก็บแป๊บเดียว ว้าน ผักขาเรา ลิซ่าก็ย่างไปพุ่น นี่มาเก็บบ้าน หลังบ้านตา ข้างหลังเป็นหม่องเลี้ยงงูหมูของลุง เก็บหลังบ้านตา ตายายอยู่หม่องพี้ เบิ่ง ที่เหลือจั่งสิเอามีดมาปาดเอา มันสูง สะออน